Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีลงสีชะแลกนะครับโต๊ะไม้นะครับให้เงางามนะครับผม หลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้วิธีการลงชะแลกนะครับว่าเราจะลงยังไงนะครับให้โต๊ะเราเงาสวยนะครับเหมือนอ่าร้านที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์ขายนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นโต๊ะ ดี ไอ วาย นะครับผมที่ผมได้ทำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ลงชะแลกนะครับ สี ชะแลกนะครับที่ผมใช้นะครับก็เป็นสีอ่าแลกเกอร์นะครับธรรมดานะครับสีใสนะครับแบบนี้นะครับ สีใสๆเลยนะครับ ซึ่งยี่ห้อไหนนะครับก็ทำได้เหมือนกันหมดนะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับขั้นแรกเราก็ ทาสีชะแลกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แปรงนะครับทาสี ดี ไอ วาย นะครับของผมเองนะครับ ซึ่งจะ ง่ายกว่าใช้แปรงทั่วไปนะครับ ทำแบบนี้เลย นะครับเรา ทาเสร็จไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับเราก็จะ ทาซ้ำไปเลยนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เราพอเราทานะครับ อ่า จนทั่วนะครับสองรอบแล้วเราจะรอจนกว่าชแลกตัวนี้นะครับจะแห้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาทาซ้ำอีกนะครับผม นี่นะครับเราก็ นำไปตากแดดนะครับจนกว่าอ่า สีนะครับชแลกนะครับที่เราทาไปนะครับจะแห้งนะครับ พอแห้งแล้วนะครับเราจะมาทำการขัดกระดาษทรายนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับพอตากแดดนะครับจนแห้งตัวเนื้อไม้นะครับเขาจะเป็นอ่าขุยๆนะครับหยาบๆนะครับผม แล้วก็จะ ลงนะครับกระดาษทรายนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ กระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับเบอร์แปดร้อยนะครับหรือ หนึ่งพัน นะครับผม แล้วก็ทำการขัดไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับหลังจากที่เราทำการ ขัดเสร็จนะครับผม โต๊ะไม้ของเรานะครับก็จะได้ความเงานะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะลงชแลกนะครับ ลงไปนะครับอีกสองรอบนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมครับจะได้ความเงาแล้วนะครับ แล้วเราก็นำไปตากแดดนะครับ ทีนี้สีแห้งเรียบร้อยนะครับ เราก็นำโต๊ะนะครับของเรามาใช้ได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับมีความเงานะครับ ตอนที่สีชะแลกของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับความ เลื่อมนะครับความเงานะครับของ ไม้นะครับที่เรา อ่าลงชะแลกทิ้งไว้นะครับนี่เลยนะครับ ก็เป็นการลงชะแลกนะครับ ไม้นะครับให้เงานะครับสวยนะครับแบบ ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ขาย หลายๆพันนะครับเขาก็ มีวิธีทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับเงาแวบเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ